วันนี้ก็อยู่เกมวิดีโอเอ เล่นเกมไปเรื่อยเปื่อยนะ ตอนนี้กำลังหาเซิร์ฟที่มันจะเล่นอยู่อะ โอเคเจอเซิร์ฟแล้วครับ แล้วก็ ready ไปเลยครับก็ ready ก็เรียกแบบครับ นะครับเราเลือกไปแล้วก็กด ready ครับ ก่อนที่มันมีอีโมจิเสียครับ ซี บี แบบนี้ ซี บี ก็เป็น อ่าพูดผิด พิมพ์เพน พิมพ์พิมพ์เฉยเลยเออ เฮ้ยใครวะ ตายไปซะ อ้าววิ่ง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  เกมนี้ได้รับความนิยมในที่ไหนไม่รู้เนี่ย ได้ยินเพื่อนมันบอกว่าให้ลองเล่นดูอ่ะ ก็เลยจะลองเล่นสักหน่อย เอิม ก็นุ่มอยู่นะ ตายแล้วเว้ย ไอ้ตัวซากิบุรีจะไม่ยอมใคร โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้ มีคนวาร์ปกำลังวาร์ปไปวาร์ปมาทุบ ตอนนี้ผมคือที่หนึ่งแล้ว คู่ มันโดนใครวะเนี่ย อืม ตายไปก็ดีแล้ว เฮ้ย sniper ตก โอเค ปืนนี้น่าจะเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมเลย ไม่ก็ อาร์ พี จี อะแหละ โอ้โหยิงไม่โดนสักดอกเลย สามนาทีเกมจะจบแล้ว ทำแสบไว้รักเลยไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ย ซ่านักเหรอพวกเนี้ยคอยดูผู้เทพผู้นี้มาแล้ว ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอแอะ ถ่ายรูปเก็บไว้ ไว้จะไปเปลี่ยนหน้าปกคลิป อู้ไอ้นี่เนี่ยไอ้เนี่ยเนี่ยผู้เล่นใหม่มั้ง น่าจะผู้เล่นใหม่ บ๊ายบาย นายผู้เล่นใหม่แหละค่ะได้สุดคน ตายเยอะกับเพื่อนศูนย์ ผู้เล่นใหม่ เน็ตไทยกับเน็ตฝรั่งมันต่างกันทุกคนก็รู้ดีนะ เกมนี้จะมีระบบ jetpack ให้บินเล่นเจ็ตไปทั่วแบบ เฮ้ยเจอผู้เล่นใหม่ด้วย โอ้โห ผู้เล่นใหม่ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะฆ่าเราได้ถ้าเราไม่ปาระเบิดใส่ตัวเอง อ้าวมันฆ่าตัวตายเออ เอาไป หุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์เหรอ ทำแสบไว้นักนะ ประมาณหนึ่งนาทีคลิปนี้ เกมนี้ก็จะ จบแล้วมั้ง สี่สิบสี่วิ สิบเก้าสามแปดสามเจ็ดสามหกสาม ไม่เจอใครเลยบินวัดทั่วแบบเลย โป่ง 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 โอเค ต่ออีกสักเกมสองเกมนะพอ พอ โอ้ใครไลน์วะเนี่ย โฆษณานำเบื่อใคร เดี๋ยวมาหลังจากไม่ได้เจอกันมาสัก ประมาณสามเดือนอะจากคลิปวิธีการแปลงร่างเอเลยนะ เออในตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ